โคตรสวย 25 นัดของพี่มนต์ครับ ขึ้นบ้านใหม่ที่ชะอำ จิ๋วถอย
โคตรสวย 25 นัด
เอาแล้วครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ถอย ถอย จิ๋วถอยเลย ถอย ให้ได้อีกนิดนึง ว้าว ถ่ายดีๆ ถ่ายดีๆ โคตรมหาเศรษฐี
ไปทางไหนบ้านี่
โว้
โอเค แค่นี้แหละพอดีพองาม
เดี๋ยวปิงปองหนูนะ
ให้ลูกหลานได้เบิ่งมันโดน
หัวเดินวะล่ะ ขี่มือตกได้หัว
มือตาขึ้นเลยปู
ฮะ จับกะจับเจ้าของบ้าน
พ่อยังไม่หมดนะ